เพื่อนๆครับ ร่างกายต้องชำระล้างด้วยการอาบน้ำวันนี้อยากนำเสนอครีมอาบน้ำลาวินทีนกรีนที เป็นครีมอาบน้ำที่มีมอยเจอไรเซอร์มีครีมบำรุงผิว และที่สำคัญนะครับอาบแล้วช่วยบำรุงผิวกายช่วยบำรุงผิวพรรณให้ดีเยี่ยม วันนี้จะมาพิสูจน์ดูว่าสองยี่ห้อนี้นะ ถ้าเป็นครีมอาบน้ำที่ดีผลิตจากพืชธรรมชาติเนี่ยจะสามารถนะละลายเหงื่อใครได้ดีนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ในนี้ตอนนี้เป็นสบู่เหลวนะครับเป็นสบู่เหลว เห็นไหมฮะ อันนี้ก็สบู่เหลวเหมือนกัน ผิวจะชุ่มชื้น นะอาบแล้วผิวไม่ ดำผิวไม่ก้าน ผิวไม่แห้งผมจะใช้เกลือเนี่ยนะครับ เป็นตัวพิสูจน์ดู ถ้าครีมอาบน้ำยี่ห้อนั้นๆมีสารเติมเต็มเช่นไขมันสัตว์ ก็จะไม่ละลายน้ำแบบนี้นะไม่สามารถละลายเหงื่อใครนะเหลวแบบนี้ได้เหมือนเดิม อันนี้คือของลาวินทินกรีนทีอยากจะนำเสนอด้วยความ ภูมิใจนะครับ ส่วนของท้องตลาด เพราะมีส่วนประกอบนะเต็มไปด้วยสารเพิ่มปริมาณ ก็จะเป็นก้อนแบบนี้นี่คือที่เรา ห้องน้ำสกปรกอุดรูขุมขนผิวพรรณไม่ราบรื่นอยู่ในห้องแอร์ก็ดีหน้าหนาวก็ดีหน้าร้อนก็ดีจะเหนียวเหนอะหนะหน้าหนาวผิวจะเป็นขุยขุยอาบน้ำอุ่นผิวจะเป็นขุยขุยสาเหตุมาจากครีมอาบน้ำนั้นๆมี สารเติมเต็มเช่นไขมันสัตว์นะแล้วก็แป้งมันนั่นเองนะครับเมื่อกี้ผมใช้เกลือเป็นตัวพิสูจน์ตอนนี้เราลองมาอาบน้ำดูนะครับ นะเราลองอาบน้ำดูนะจะไม่สามารถเห็นไหมละลาย เห็นไหม นะอันนี้คือครีมอาบน้ำที่มีสารเพิ่มปริมาณเช่น ไขมัน ที่เขาเติมเต็มไปเห็นไหมอันนี้จะเป็นวุ้นๆเวลาอาบจะ เหมือนล้างไม่สะอาดนะครับอย่าตกใจนะท่านไหนที่ใช้ลาวินทินครั้งแรกขอนำเสนอเลยครับนั่นคือโลชั่นหรือครีมบำรุงที่รู้สึกสัมผัสได้ จะลื่นๆเหมือนล้างไม่สะอาดหน้าหนาวก็เอาอยู่หน้าร้อนอาบแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะผิวพรรณชุ่มชื้นนะเพราะมีโลชั่นที่สกัดมาจากอะโวคาโดกับกีวี อาบแล้วทำให้หน้า อาบแล้วทำให้หน้าหนาวผิวเนียนผิวสว่างขอนำเสนอนะครับขวดนี้ครึ่งลิตรขายอยู่ที่สอง หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาท ราคาที่เป็น member แล้ว ราคาขายอยู่ที่ สามร้อยเก้า บาท ใช้ได้ประมาณ หก เดือน ขอนำเสนอเพื่อนๆ ติดตามซื้อได้กับตัวแทนผ่าน ตรงนี้ ถ้าชอบส่งได้แชร์ได้ไม่สงวนสิทธิ์นะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพผิวกายที่ดี และที่สำคัญซื้อแล้วใช้แล้วต้องได้เงินคืน ขอฝากครับ ผมพิสูจน์แล้ว เจอกันนะครับ คลิปต่อไปแชร์ได้ครับ